โอ๊ยตาย ตื่นไม่ทีหัวหยก
อันนี้มันเหมาะอยู่แล้วเล็กอ่ะ
หัวมุดหมี
เอามีข้าวหอม
แบบ กำลังเล่ากับพี่แนนอยู่เนี่ยตอนแรกพี่ตองไม่ฟังพี่แนนพี่แนนเล่าจบหนูก็กำลังเล่าเนี่ยเพื่อนหนูนะ แต่ไม่หาเรื่อง พี่แนน หนูว่า
เราไปกันเถอะ
ดูบนต้นไม้กันเถอะ
นั่งเล่าเลย
มาดิเอาตึกเก้าอี้มาตึกเก้าอี้มากินด้วยกันกินไปไหนไม่หรอก
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะทำไมเอาไม่
ในห้อง
ห้องใคร
ห้องที่ฟุกอยู่อ่ะ
อ้าว
เดี๋ยวก็โดนด่า
เอาอะไรมันออกมาดิพี่
เรียกมันออกมาเมื่อกี้ เขาไปนอนอยู่นะ เขาบอกไม่ได้คุยกับฟุกแต่ผมว่าไม่ให้เข้า ไม่งั้นเขาจะให้
เออ
แต่เขาไม่งั้นเขาจะให้เอาของก่อน
มาจากวันหนึ่ง ยัง
อะไรนะเที่ยวไปละเที่ยวไปให้ละยังไม่มากินไม่ตื่น
เดี๋ยวหนึ่งขอรูปนะครับ ขอโทษขอโทษ
คือพยายามจะแบบฝืนแบบไม่อยากให้น้อง
เหยียบ เบียร์เหยียบขวานิดนึงได้ปะขวาทางเบียร์
รู้สึกไม่ดีอ่ะ
อันนี้นึง
เจอน้องไปรู้สึกไม่ดีแหละ คือยังไม่ทันล่ำลาคือปิ้มบ้า ปิมเล่าได้หลับมา เหมือนปิมฉีดยานอนหลับอ่ะ คือแบบ ก็ยังว่าตอนแรกมันก็ไม่ง่วงนะใช่ไหม มันเคลิ้มไงคือแบบเคลิ้มมันค่อยๆแบบ
พี่ตองเรายังตื่นเต้นไงฟังไม่ฟังเฮ้ยเย็นน่ามาก
โอ้พวงมาลัยน่ากลัวพวงมาลัยทำด้วยมือโอ้โหทุกคนแบบตื่นเต้น
พี่แนนเห็น
พอแนนละตื่นเต้นพอปิมนี่ไงนะเพื่อนหนู
อันนี้ไม่รู้ตัว
คือตื่นมา
หลับหมดแล้ว
คือแบบ ตอนแรกยังไม่ทันหลับแบบคือหลับไปแล้วแล้วสลืมแบบตาปือตื่นมาเห็นปิมแบบตายแค่นั้นเห็นปิมกับแนนจูงมือเข้าห้องน้ำ จูงมือเข้าห้องน้ำ
แล้วคือแบบมีแบบนึงที่ตื่นมาแต่คือรู้สึกว่า
คือแบบ
เป็นเรื่องผีที่น่ากลัว
ทุกคนหาสเปซให้ตัวเองมากนอนกันได้แบบ
หาองศาไงว่าใครเฉียงตรงไหน
มีที่มีทางเนาะ
ตองเฉียงได้ดี
พี่ต้อง ค่อยๆทยอยกันรับ